กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม จะย้อนแสงหน่อยเน้อ พ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศยามแลงยามเย็น หลังดอกหญ้า หลังดอกหญ้าไปก็จะเป็นน้ำอ่างภูเขาเป็นจั๊นๆ พ่อแม่พี่น้อง นกป่านกเขา เอ้ย เพิ่งแล้วก๋านแล้วงาน ป้อแม่พี่น้อง ติดใจ๋ ป้อแม่พี่น้อง แก๋งคั่วของตางใต้ ป้อแม่พี่น้อง เอ้ย เครื่องเคิ่งเปิ้นนี่ตึงว่าเถิงพริกเถิงเครื่องแต๊นะ แก๋งคั่วตางใต้นะ ป้อแม่พี่น้อง ติดใจ๋ เลยซ้ำมาเป๋นเมนูขาหมูเลาะ ป้อแม่พี่น้อง แกงคั่วขาหมูเลาะ ป้อแม่พี่น้องเนาะ หร่อยแรงนะ พี่บ่าวพี่สาว หากับข้าวกับป๋าลำๆ มานั่งกิ๋นด้วยกั๋นครับ อื้อหือ แต่ก็แปลกเนาะ ป้อแม่พี่น้อง กับข้าวอยู่ตังบนนี่นะ เมื่อกี้บ่มีสักตั๋วเลยมดง่าม กับข้าวอยู่ตังบน บ่ฮู้ว่ามันได้กลิ่นหยังจะได้ ชนิดแบบมาเป๋นแถวแล้ว มาเป๋นฮังแล้ว โอ้ จมูกดีขนาดเนาะ หล่อไปด้านข้าง แกงคั่วตางใต้ ได้ลองแล้วจะติดใจ๋ป้อแม่ปี้น้อง อื้อหือ เครื่องแกงคั่วก็จะมีความเผ็ดๆ เค็มๆ ได้ความหวานความมันของหมู โอ้โห เข้ากั๋นขนาด ยอมเลย มดง่าม ช่วงล่างผมนี่โดนมดง่ามโจมตีอย่างหนักหน่วง แปลกคือเรดาร์เป๋นหยังมันฮู้เนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ว่าอาหารอยู่บนโต๊ะ เมื่อกี้บ่มีสักตั๋ว โอ้โห นี่มาเป๋น โอ้โห ยอมเลย เพื่อจะไปหาน้ำแกงลำๆ ยิ่งถ้าเป๋นกระดูกอ่อนนะ ป้อแม่ปี้น้อง ลำ ฮดน้ำ มานักล้ำ อื้อหือ มีคอมเมนต์ FC ตางจีน ป้อแม่ปี้น้อง เปิ้นบอกว่า 3 ปี๋ตี้แล้วเนี่ย ต้อมดังตี้จีนขนาด <laughs> 3 ปี๋ตี้แล้วเพิ่งลุกจากกรุงเทพฯ มาใหม่ๆ ป้อแม่ปี้น้อง 3 ปี๋นี่เยียะก๋านสวน ทำงานตากแดด วันนี้แดดฮ้อนกะหน้ากะไหม้เกรียมนะ ป้อแม่ปี้น้อง อื้อหือ เดี๋ยวจะเป๋นมดงาม อื้อหือ ก็แปลกเนาะ ขึ้นมาครบตลอด มันขึ้นตั๋วคนแต๊ ป้อแม่ปี้น้อง มันงามนี่นะ ครบแอว เอาละป้อแม่ปี้น้อง ฝากแหมนึ่งเมนูแนะนำป้อแม่ปี้น้อง แกงคั่วของป้อแม่ปี้น้องตางใต้ หร่อยแรงนะ พี่บ่าวพี่สาว ลำแต๊ลำว่าป้อแม่ปี้น้อง เครื่องเข้มข้น ตึงพริกตึงเครื่อง โอ้โห แต่ถ้าเยียะเองก็จะดีป้อแม่ปี้น้อง เป๋นบางครั้งบางท่านบ่ชอบรสแบบเผ็ดเก็มจัดอี้เนาะ เฮาก็ลดปริมาณพริกแกงพริกเครื่องลงมาได้ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เพราะว่าเมนูจะลำบ่ลำเนี่ย อยู่ตี้รสชาติตี้เฮาชอบเนาะป้อแม่ปี้น้อง รสชาติเป๋นบางครั้งชอบรสจัด เฮาก็ใส่เครื่องนักหน้อยนะ มันก็ถือว่าแบบลำเฮาเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ถูกใจ๋เฮาเนาะ ปรุงรสชาติตี้เฮาชอบ ป้อแม่ปี้น้อง แนะนำเน่อ แกงคั่ว จะแกงคั่วหมูสามจั้นก็ได้ ขาหมูเลาะก็ได้ แต่ถ้าจะหื้อเหมาะนี่ ก็จะเป๋นซี่โครงหมูกระดูกอ่อน ป้อแม่ปี้น้อง แกงคั่วซี่โครงหมูกระดูกอ่อน จากเมนูป้อแม่ปี้น้องตางใต้ ลำเหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง หร่อยแรง แนะนำป้อแม่ปี้น้องเนาะ แต่ต้อมซ่าก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน ป้อแม่ปี้น้อง โอ้โห ช่วงล่างนี่ต้อมโดนขบกระหน่ำเลยละ มดง่าม ตอนแรกบ่มีสักตั๋วเลยป้อแม่ปี้น้อง บ่ากองมาตั้งโต๊ะแล้วก็นั่งกิ๋นต๋อนนั้นน่ะ มาเป๋น โอ้โห ยกฮังมาเลยอะป้อแม่ปี้น้อง กลิ่นตึงว่า จมูกดีแต๊ว่าเนาะ มดง่ามเนี่ย โอ้โห ช่วงล่างต้องไปหมดแล้วป้อแม่ปี้น้อง โดนมดขบ จะใดก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน สุดท้ายนี้ก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพตวยเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม